วันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อครับ โอเค เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน part ที่เก้ากันแล้วนะครับของเกม Stranded Deep นะครับผมปลูกแปลงเพิ่มทำนู่นทำนี่เพิ่มเล็ก น้อยนะครับเพื่อว่าเราจะได้มีน้ำมันแบบพอใช้เลยดูดิปลูกไว้ซะเยอะเลยผมว่าถ้าปลูกอีกสักแปลงนึงนะก็น่าจะแบบพอทำน้ำมันสองถังต่อรอบอะไรเงี้ย เออกะประมาณนั้นแหละเออกระตุก ตอนเพิ่งเข้าเกมมาจะกระตุกเล็กน้อยนะครับโอเคนี่เป็น part ที่เก้าใช่ไหมล่ะว่า วันนี้ผม จะทำไอ้ไอ้นั่นอะจะไปออกสำรวจนะครับแล้วก็ครับ spear gun ให้แบบเยอะๆเลยนะเพราะว่าเรา น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะนะคุณเราน่าจะต้องไปล่าบอสกันแล้วล่ะใช่ไหมแล้วก็แน่นอนว่า ถ้าเราจะล่าบอสกันได้เราต้องมี bandage นะทุกคนเราต้องมียาใช่ไหมล่ะ และ bandage ต้องใช้ผ้าเลยนะผ้านี่กว่าจะ craft ได้นี่ลำบากมากเลยนะผมบอกไป ใช่ส่วนไอ้พวกนี้ผมไม่แน่ใจผมต้องไปศึกษาอีกทีนะว่ามันเป็นยา buff หรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าส่วนไอ้ลูกที่ผมก็เก็บมานั่นแหละอีกลูกนึงเพราะงั้นผมจะไปสำรวจเกาะรอบๆให้หมดเลยนะครับวันนี้จะเป็น part แห่งการสำรวจนะครับทุกคนโอเคแต่ก่อนอื่นกูจะสำรวจแล้วนะกูควรจะมีของกินนั่นแหละเออผมวางเออไอ้นั่นไว้เอามันคืออะไรปะ อันนี้ก็อันนี้ก็น่าสนใจนะ โอเค เอาผมผมวางอันนี้ไว้จะได้ปะวะ จะได้ ได้อะไรไหมเนี่ย หรือมันต้องใส่เหยื่อด้วยปะ เออต้องใส่เหยื่อหรือเปล่า ไม่แน่ใจป่ะผมใช้ไม่เป็นอ่ะ ไอ้เนี่ยคาบไว้ก่อนก็ใช้ใช้ไม่เป็นแต่ตอนนี้เราได้ปูแล้วตอนนึงยังไม่พอหรอกเว้ย ขอเนื้อปลาด้วยเอ๊ะ ขอดูก่อนว่าผมมีอะไรกองไว้ไหมถ้ามีก็กินเลย จะได้ไม่ต้องให้มันมันอยู่ข้างบนเกะกะลงเลย โอเคไม่มีนะทุกคน เดี๋ยวมาหาปูก็ดีกว่านี่ไงทุกคนว่าปลาการ์ตูนกินได้ปะ กินไม่ได้กินไม่ได้ กูก็จะกินไปทั่วเลยเนาะเอ้ย ปูปูปู โอเค ปูปู ได้มาสี่ตัว ก็เราจะต้องออกเดินทางระยะไกลเราต้องมีอาหารพกตัวไปบ้างเนาะโอเคมีดอะละมีดกูไปวางไว้ไหน กูจำไม่ได้ละอยู่ในกล่องป่ะวะเพราะว่า part ก่อนผมเพิ่งขน ไม้มาใช่ไหมแล้วก็มาทำชั้นวางอะไรพวกเนี้ย นี่ไงเนื้อก็ยังมีด้วยนี่มีดเอามาซ้ำแหละเอามา ปิ้งกัน ส่วนที่ลำควันผมว่าจะทำเพิ่มด้วยเนาะก็คือแบบเราแบบ late game กันแล้วอ๋อออกกติด <laughs> เอ้ามีดอะไรอยู่ตรงเนี้ย ใกล้ๆน่ะมีมีดสองอันนะ เพิ่งเห็น ได้อีกชิ้นนั้นเนี่ยดูทรงไปหาปูอีกตัวหนึ่งดิเนื้อเน่าเนื้อเน่าเอาไปทำอะไรได้บ้างครับใครรู้ก็พิมพ์บอกกันหน่อยเนาะเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่หายไงมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเอาทำอะไรได้แล้วก็เก็บเก็บไว้ก่อน ใจเย็นดิไอ้นม นี่แล้วก็จุดไฟแต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาฟืนมาก่อนเนาะถ้าเราไม่หาฟืนเราก็จุดไม่ได้ ซึ่งนี่ไงกูเอาจากตรงเอ๊ะ ผมว่ามันมีกล่องหนึ่งที่มันมีกล่องหนึ่งที่มีแต่ไม้อะ ใช่แค่กล่องนี้เอามา โอเคขนออกมากล่องนี้จะได้เป็นกล่องโล่งส่วนนี้ไม้ก็เอาไปใช้ ครับจุดไฟเสร็จเรียบร้อย น้ำมัน มีไหมเนี่ย ครึ่งถัง ก็พอไปนู่นไปนี่ได้อยู่เนาะ แต่เราจะยังไม่ใช้โอ้โห กล่องผมว่าเราต้องค้าเพิ่มแบบเยอะๆเลยล่ะเพราะว่ามันไม่ได้ละมันต้องใช้เยอะมากมีกล่องอะไรที่ที่มีไหมเอาลงมาอันนี้กล่องว่างโอเคกล่องไว้ตรงนี้ก่อนจะใช้ก็ค่อยห่อมาให้มันไม่รกมากตอนนี้กูหิวมากกูเห็นอาหารก้อนโตอยู่ในนู้นมากินเลยแล้วกัน นี่ก้อนบักใหญ่ กินได้ไหมน่ะ โอเคสโมุก ปาดขึ้นมาเกือบครึ่งเต็มหลอด อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน กล่องเราแบบยังไม่พอเนาะ มีมีเนื้อด้วยอาหารป๋องอาหารป๋องเราเก็บไว้ยามจำเป็นแล้วกันส่วนนี้ก็ต้องรอมันโตเนาะไม่โตแล้วก็เก็บไม่ได้แต่ถ้ามัน โตทุกแปลงเมื่อไหร่นะกูจะรวยน้ำมันทันทีเลยบ้านจะสร้างต่อไหมก็สร้างครับแต่ว่า ขอไปฟาร์มไม้มาเยอะๆก่อน อย่างนี้ยังไม่เยอะอีกเหรอเออก็เยอะแล้วนี่มันว่ามันต้องใช้อ๋อไม้เล็กใช่ไหมกำแพงเดี๋ยวเรามาต่อบ้านกันเพิ่มสักหน่อยก็ได้เว้ยมันก็เดี๋ยวเราจะลองทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างไปก่อนเนาะเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู เอ้า ได้ได้ เราไม่ยอมแพ้อยู่แล้วเดี๋ยวเราหมดแล้วเหรอ โอเคช่างมันหมดก็ช่างมันผมพอจะคิดออกแล้วว่าจะทำยังไงตรงนี้ผมก็จะทำบันไดขึ้นไปไงเออ อูแม่งฉลาดเลยเนี่ย การทำผิดของเราจะไม่เป็นจะไม่เสียประโยชน์แน่นอนทุกคนโอเคส่วนใบไม้ไม่เห็นกล่องแวบๆว่ามีใบไม้อันนี้เอามาให้กล่องใบไม้โอเคแล้วก็ใบไม้ไปใส่ ดูหน่อยสมุนไพรได้ยังได้แล้วนี่ไง อันนี้เอาไว้แก้พิษงูเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำพวกพวกติดติดเรือไปบ้างเนาะ เผื่อเราไป เดินเกาะแล้วโดนงูสกอะไรอย่างงี้ซึ่งไอ้ กะลามะพร้าวนั้นเราอยู่ไหนวะ ไม่มีก็คราฟใหม่ก็ได้มั้ง ใช่ไหม คราฟใหม่ก็ได้ นี่ไงมันใช้มะพร้าวกับเชือกซึ่ง มันอยู่ไหนวะเนี่ยกูไปกองไว้ไหนวะ จำไม่ได้บนเรือเหรอ เดี๋ยวเราไปดูบนเรือกันเนาะกะลามะพร้าว หรือเราทำเราทำอันนี้ได้ไหมเออใช่ใช่ใช่ผมว่า อันนี้ก็เอาไป หมักเลยมันเน่าละเดี๋ยวต้องมีกล่องพยาบาลที่แบบเป็นกล่องที่แบบใส่แต่ของกินกับอะไรพวกนั้นไว้เนาะซึ่งผมว่ากล่องนี้ก็ได้ปะ โอเค ไอ้น้ำเออใส่งั้นแหละเพราะว่าเราอยู่บ้านเราก็กินน้ำจากไอ้ตรงนั้นเอาก็ได้ส่วนนี้ก็มีให้กินด้วยเพราะว่าเราไปคราฟ spear กันดีกว่าเนาะทุกคนอันเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ใช่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ย ก็มันน่ากินอะ ทำไงได้ อ๋อ นึกว่าจะได้ขนนกอะไรอย่างงี้ก็อยากลองดูไง แบบเป็นของดี โอเค สโมกดับ โอ้จะ จะดับ เออ ผมอยากได้ไอ้ไฟนี่เพิ่มยังเลย จะได้สว่างให้มันทั่วๆเกาะเนาะ ตอนนี้มันสว่างจุดเดียว ผมก็มีอยู่เนอะตรงนู้นอันหนึ่งผมวางทิ้งไว้ผมไม่เอากลับบ้านมาเนาะ อืม ระหว่างคืนนี้ก็ทำน้ำมันเลยไหมมันไม่คุ้มอ่ะมันมีก้อนเดียวอ่ะ เออ รอสี่ก้อนแล้วเผาทีเดียวดีกว่ามั้ง ใช่ไหม เดี๋ยวมันมันก็ได้อยู่หรอกมั้งใส่ฟืนไปนิดหน่อย ใส่สักสองอันปะ เออ แต่ตอนนี้ฟืนกูหายหมดเลย นอน sleeping โอ้ย เสียงหลง sleeping sleeping boy โอเค ตอนกี่โมงแล้วเฮ้ย ตีสี่เฮ้ย โอเค ได้น้ำมันมาหน่อยนึง เอ้า ถังน้ำมันกูเหี่ย อ๋อ อยู่นี่ ได้มา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเราออกเรือกันตอนนี้เลยก็ได้นะ เรากันหากล่องว่างก่อน ขอทำกล่องให้มันว่างสักกล่องหนึ่งดิ นี่เลยกล่องนี้แหละ เหมาะ แล้วเราจะเอากล่อง ต้องคัดกล่องว่างมา เออ หนึ่งในนี้เก็บอะไรมั่ง เครื่องยนต์ เพียกันอยากค้าเพิ่มอยู่นะ แต่เราต้องใช้เชือก กับไม้ใช่ไหม ค้าเพิ่มดีไหม แล้วก็เอาไปด้วยเลย น่าสนใจ เออ กูยังไม่กินข้าวกินน้ำเลย ต้องไปกินด้วยนะทุกคน เดี๋ยวมาซีตายหากันก่อน เอามาใส่เฮ้ย โอเค เอามาใส่เลยเฮ้ย แล้วก็ตัดต่อเฮ้ย โอเค ปึ๊บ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 จากนั้นเราก็ต้องใส่เสือกด้วยเฮ้ย เอามากินดิเฮ้ย โอเค กินนี้เราพามากไม่ได้กินนานละ คิดถึงไง คิดถึงหนึ่งผมต้องทิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งมันเต็ม จะได้คาบเชือกได้แบบไวๆ นี่คืออะไรวะ เออถ้าคาบมามันจะหยิบได้ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ มันจะทำให้เป็นกองเว้ย แล้วมันก็จะแบบมารวมกันโดยที่มัน ไม่เกะกะ เฮ้ย มันทำกับไม้ได้ปะ ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูลองดู นี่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 ได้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  ไอ้เชี่ยเราเพิ่งรู้เหรอวะ นี่นี่แล้วเราเอาไม้ไปใส่ปะ เฮ้ย เช็ดเข้ กองมั่วๆตั้งนาน หินก็น่าจะได้ปะ เดี๋ยวทุกคนเราได้ความรู้ใหม่อยู่ปะ ก็ลองดูก็เหมือนกันว่ามันเป็นสแต็กเนาะ เออ นี่แล้วก็กองไว้ โอ้เรื่องดีแบบนี้กูไม่รู้ได้ไงแวะ มันต้องใช้อะไรครับไหมเนี่ยมันถึงจะเป็นไม่หรอกมั้ง นี่ทุกคนมันก็ไม่กระสเปะสปะแล้วนะอย่างเงี้ยมันดูแบบเรียบร้อยขึ้นเนาะ โอ้ เออเออดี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  กูก็เพิ่งรู้ไงกองเป็นของแบบไอ้ยกูไม่ต้องขี้เกียจเป็นกล่องอะไรเงี้ยเออ โอเคได้กี่ลูกน่ะ หกลูกบวกกับไอ้นี่อีกก็เป็น อยู่ไหนนะ นี่ โอ้ยไม่ใช่ โอเคเราได้มาเจ็ดลูกไอ้เจ็ดลูกเองเหรอไม่แปดเลยเออแปดลูก แต่เรายังมีอีกไม่ใช่เหรอวะ กล่องเชือกกูไปไหนล่ะอยู่นี่เหรอโอเคแล้วก็สเปียร์กันเหมือนเดิมได้แค่เดียวเหรออ๋อเชือกหมดเลยเหรอ โอเคหมดก็หมดเอาแค่นี้ก็ได้วะ เออเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ทุกคน อันนี้ก็ทิ้งแป๊บนึงปึ๊บ กล่องเรายังได้อีกเยอะเนาะแต่เราจะเอากล่องจากกล่องอื่นมาใส่เอาดีดีกว่าดีกว่าใช่ใช่ใช่ ส่วนกล่อง อันนี้มันเป็นกล่องที่เราต้องพกไปเนาะเพราะว่า เราไม่พกไม่ได้เว้ยอาวุธมันต้องใกล้ๆมือหน่อยอ่ะเออ จริงๆอาวุธต้องใช้ช่องบนเนาะ อ่ะอันนี้ก็ได้ ส่วนเราไม่ที่ save ด้วยสามารถ save บนเรือได้เลยทอดสมอแล้วก็ save กลางนั้นเลยได้เลยเนาะโอเค เราพร้อมที่จะไปกันหรือยังผมว่าผมพร้อมแล้วนะแต่ก่อนอื่นจะพร้อมกู save ก่อน ปึ๊บแม่งได้ปะแม่งทำเป็นกองโคตรสวยเลย เพิ่งรู้ พืชผักผลไม้เก็บไป นี่เป็นดินเหนียว เอ้ยดินเหนียวทำเป็นกองได้เปล่า นี่ไงนี่ก็ทำเป็นกองไป เอ้ย ให้มันดูดีขึ้นหน่อย น้ำมัน ดูดิมีอะไร มีมันโตยัง ยังไม่โตนะทุกคนยังไม่โตไม่โต เราว่าจะทำเพิ่มเยอะๆเลยเพราะว่า จะทำแบบให้มันเป็นสองรอบให้มันเกิดสลับกันเพราะว่าอนาคตผมว่าจะทำเรือหลายลำเนาะ แบบเป็นเรือเร็วกับเรือขนของอย่างเงี้ยเป็นเรือฟาร์มเอาง่ายๆกับเรือ เรือเร็วไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปรวดเร็วอะไรเงี้ยเออวันนึงผมเช็คก่อนอะไรมันไม่จำเป็น อะไรมันเกินจำเป็นทิ้งไปเนาะ พกติดตัวมันก็ได้อยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคีย์ลัดเราปลดล็อกเหรอ ใช่ปะ มันปลดล็อกเพราะว่าเรามีอาวุธหรือเปล่า อ่ะเราลองกดเลขหนึ่งดู นี่ไงคือเลขหนึ่งแล้ว เช็ดไข่เอาเอา หรือว่าต้องกดอย่างนี้ปะ เมื่อกี้ถ้ากูทำไงมันอะ หนึ่งเมื่อกี้ผมเอาคีเข้าคีรันไงวะ เอ้ยเมื่อกี้กูทำไงวะ กูทำได้ปุ๊บฟุกแล้วกูก็ ทำหลุดมือ ใช่ อ๋อต้องกดหนึ่งครั้งเพื่อออกเนาะ เออจะพูดให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมวางทิ้งก่อน โอเคปึ๊บหยิบขึ้นมาใช่ไหมเรากดตรงนี้นะแล้วกด อันนี้คือผมกดแท็บค้างอยู่ใช่ไหม เราเปลี่ยนไปกดหนึ่งไว้ก่อนนะแล้วก็พอกดหนึ่งครั้งปุ๊บปล่อยปุ่มแท็บปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมมันก็จะมาให้เลย อี ต่อไปเติมน้ำมันตีครับเราอะไร นี่เกือบเต็ม ไปเกาะทางไหนดีวะวันนี้ฝั่งนู้นมีเกาะไหมผมไปดูกันเดี๋ยวผมไปดูนะ ผมจะลองอะไรทดสอบอะไรเล็กน้อยนะทุกคน part นี้มันเป็น part ในการสำรวจทั้งที อีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาเฉยๆ เอ้ย เอออะไรคำว่า ไม่ใช่ leader ดิ ไอ อะไรนี่แชท คืออะไรไม่รู้ เนี่ยคือเรือของเราใช่ไหมและเกาะเราอ่ะ มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้เหรอ ใช่ไหมเกาะเราตรงนี้ หันไปก็จะมีเกาะเล็กแล้วก็เกาะใหญ่แล้วก็ค่อยมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีเกาะหนึ่งที่เราไปฟาร์มมาของเยอะๆ เพราะงั้น แปลว่าเราอยู่เกาะนี้เว้ยนี่คือสีแดงนะผมจะจำไว้ก่อนว่าเราอยู่ตรงนี้นะโอเคนะอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งบอสอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีบอสตัวไกลๆด้วยซึ่งวันนี้ผมจะลอง อ๋อทางนู้นคือทิศเหนือเหรอ อ๋อ อันนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมที่ผมจะไปได้ ผมจะมา โอ้มันไกลนะเนี่ยไกลมากเลยนะ เออไกลมากไกลมากนี่คือเกาะเกิดเราเว้ยจำได้เนี่ยเกาะตรงเนี้ยเราฟาร์มไปหมดแหละ ต่อไปเราจะขึ้นบนเหรอ ได้นะได้นะขึ้นบนไปแล้วไปฟาร์มเกาะใหญ่แล้วค่อยกลับ เอาไหม เออต้องฟาร์มเกาะรอบๆตัวก่อนดีวะแล้วเราจะไปเกาะนี้นะทุกคนแล้วเราก็จะออกมาเช็คด้วยว่ามันใช่เกาะที่เราตามที่เราคิดหรือเปล่าเนาะ ว่าสีแดงๆคือเกาะที่เราอยู่อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจะลองทดสอบกันใน part นี้เนาะ ซึ่งเรามีเต็นท์แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำ shelter เพิ่มแล้วเราก็สบายขึ้นเยอะเนาะทุกคน ก็วางปุ๊บ save แล้วก็ออกเกมได้เลย ใช่ สบายทำไมผมช็อตก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะช็อตตอนไหนเพราะว่าผมไม่ได้ยินไงเออไม่ได้ยินตอนตัดต่อ น้ำเรากินไปสักหน่อยก็ได้เนาะเพราะเรากลัวหิวไงกลัวหิวกลัวหิวไม่ใช่อะไรน่าจะพอที่จะไปกันแล้วล่ะขวาน craft เพิ่มอีกไหม ถ้าจะ craft เราค่อย craft เกาะนู้นก็ได้มั้ง เกาะที่เราอยู่เออ ไปได้เวลาออกเดินทาง สมอเพื่อน เออเออเออมันเกิดบั๊กอะไรเล็กน้อยถ้าไม่ผิดนะ ตรงนี้จะมีเกาะข้างหลังเราเกาะหนึ่ง ทุกคน ไม่แน่นะนี่คือ part ที่เก้าใช่ไหม part ที่สิบเราอาจจะตีบอสกันแล้วทุกคน เพราะว่ามันเป็นเลขสวยไงยี่สิบก็ตีบอสอีกตัวสามสิบก็โอ้โหสามสิบไม่เยอะแล้วเนี่ย <laughs> อาจจะสิบห้าตีแล้วก็ยี่สิบตีอีกตัวยี่สิบอาจจะเป็น part จบอะไรเงี้ยเอ นั่นปะเกาะเออเดี๋ยวเราลองไปดูฝนตกเหรอ ใช่ปะเออฝนตกพอดีเลย ไม่เอาหน้าโอเคเรามองมาเราจะเห็นเรือเนาะผมพอดูเข็มทิศเลยปะได้จำทิศบ้านตัวเองได้ เกมบ้านเราอยู่ประมาณทิศหนึ่งร้อยเอ่อหกสิบเนาะ ถ้ามองจากตรงนั้น ไปไปต่อ ตรงนู้นก็เหมือนจะมีที่ฟาร์มไอ้อันนั้นอีกแล้วไอ้ที่กล่องเยอะๆที่แบบผมผมขนแทบไม่หมดอ่ะเออก็อาจจะได้ต่อแพเพิ่มแล้วก็กลับบ้านโอ้ย เดี๋ยวผมจะทำชั้นไอ้ตรงเนี้ยเอ่อเพิ่มอีกหนึ่งอันนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งชั้นก็จะเป็นชั้นเอาไปสู้กับบอสเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกล่องไงโอ้ยผมกลัวมันแบบทำพังกล่องมากเลยว่ะ คงไม่ทำมันคงไม่ทำกับเราอย่างนั้นหรอกมั้ง โอ้โหจะให้ฟาร์ม ให้ฟาร์มตอนฝนตกนะนะ งั้นเราไปเรือใหญ่ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ ไหนๆก็เราก็แวะเรือเล็กก่อนก็ได้นี่เรือนี้เรือนี้ โอ้โห นึกว่าเรือเล็กใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราต้องตัดเนาะ เราตัดแล้วเราคราฟได้ไหมเราไม่มีเชือกอะ ใช่เราต้องไปหาเชือกมาก่อนเว้ยแล้วก็ค้อนด้วยก่อนอื่นเราต้องมีเชือกนะถ้าเราจะทำไอ้นี้เราจะตัดมันอะใช่ซึ่งเราไม่ได้พกเชือกมาเลยแล้วก็ ต้องไปเกาะก่อนใช่ไหมน่ะ โอเคผมว่ายไปก็ได้มั้งมันใกล้ๆอยู่อะมันไม่ได้ลึกด้วย ว่ายขึ้นเกาะไปเอาเชือกก่อนมาดิกูมี spear กันก็คือขวานกูอยากเอาไปคีรัดมากเลยอ่านี่ไงนี่ไงเจอแล้วอันนี้แหละฟาร์มทีเดียวได้เยอะเลยเอาละครับวันนี้ฝนตกฟ้าร้องสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจ โอเค แล้วก็ต้องไปเอาค้อนที่เรือเอ้ยตรงนี้มีกล่องปะได้ขนกลับทีเดียวเลยโอเคไม่มีอุตสาหวังดำน้ำก็ต้องระวังเอ่อปลามีพิษเล็กน้อยด้วยนะ โอ้โหปลาแล้วโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นเหมือนผมปะ ปลามันลอยฟ้า ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวไอ้หลามแดกไงฮะ เอาค้อนมาด้วยพี่ ค้อนมาด้วยโอ้โหถ้าน้ำมันนิ่งกว่านี้นะกูจะดีใจมากเลยเพื่อน โอเค เราจะทำตรงนี้ เออต้องอย่างนั้นดิวะ เราจะทำเพิ่มเนาะใช่ใช่ ส่วนเออไอ้เกาะเก่าผมว่าผมยังเหลือไอ้พวกนี้ไปเยอะมากเลยและยังไม่ทำ หรือเปล่านู่นนู่นไปตรงนู้นต่อพี่ หันหลังไปเลยได้ปะ เออหันหลังไปเหมือนจะไวกว่า ขับเรือถอยหลัง มันเร็วนะเนี่ยมันไม่ได้ช้านะเนี่ย ผมว่าผมไปไหนมาไหนผมขับเรือถอยหลังยังได้เออเออไหนๆก็เลี้ยวมาข้างตรงนี้ปะ จอดเลยแล้วกัน มีอะไรให้ขุดไหม โอเค คำค้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีนี่นี่นี่ไม่มีอะไรมี แล้วแล้วกูเอาเชือกมาแค่นี้เหรอวะ โอเคโอเค ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเดี๋ยวไอ้หลามแดก โหมันปีนไม่ได้วะ โอ้คลื่นมันพัดไปอ่ะ โอเคอีกลูกหนึ่งตรงนู้นเห็นอยู่ โอ้โอ้ ไหนวะไปไหนแล้วโอเคไม่รู้ว่าคราฟได้หรือยังแต่ตอนนี้โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย อ๋อมันมันมันกระดกขึ้นแพเราเว้ยนู่นนู่นอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง เห็นละเห็นละ มันเกิดกับปรปัตนิดนึงนะคนโอเค นี่ไงเชือกเราก็มีนี่หว่า เส้นหนึ่งมันต้องใช้อะไรมั่งอ่ะมาดูดิ ใช่กูยังไม่คราฟเชือก อ๋อนี่ไงเชือกกับมีนี่หว่าเออ อืมต้องทำให้มัน balance โอเค เออหยุดได้สักทีมึงฝนรำคาญเว้ย ต่อไปก็ไปตรงนู้นว่าค้อนพกติดตัวเลยเลยได้ไหมเนี่ยมันคือแบบ part นี้เป็น part ให้กูมาสร้างเรือไงปะเออไอเกาะนี้มันคุ้มจริงได้สร้างนู่นสร้างนี่แล้วเราก็เอาค้อนมาปุ๊บ กดครับ นี่เดี๋ยวเราค่อยไปเอาไม้บนเกาะมาทำ หรือไม่ก็ไปหาสังกะสี มียางด้วยรอบนี้โอเคกูมันเจออะไรเต็มไปหมดเลย ได้หนังยางหนังยางเถอะ ได้ล้อยางมาทำแผลเพิ่ม เออ อะไรอะ level up ขอลองดูหน่อยเลเวลเรามันไปถึงไหนกันละ โอ้นี่ไงน่าจะเป็น level crafting เนาะ เคล กูจะได้ค้นตอนไหนเนี่ยฮะ ผมว่าเราควรจะ save ได้แล้วนะ เอ้ยกูเจออีกว่ะ <laughs> กูเจอไอ้ข้างล่างนั่นอีกเห็นปะ เออเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวจะมาใส่ข้างหน้า ไอ้หลามมาแล้วเราพอแค่นี้ก่อนก็ได้มั้งไอ้ไอ้ไอ้ต่อเรือนอะรู้สึกขี้เกียจละเลี้ยวยากเลยเพราะว่าแพมันใหญ่ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเอาของเก็บก่อนอะไรไม่จำเป็น ค้อนปล่อยโซโอเคไอ้นี่อีกแล้ว พอเลยพอเลยกูไม่ฟาร์มละเออเราลงข้างล่างดีกว่าเว้ยไม่มีถังออกซิเจนเดี๋ยวลองหาดูว่าจะมีโอ้ยมัน มันในคอมผมมันกระตุกอะไรไม่รู้อะเพราะงั้นเราจะ save ก่อนเพื่อความปลอดภัย ขอถังออกซิเจนหน่อยนี่ไงได้แล้วได้สมใจอยาก ของกองไว้ตรงข้างนอกก่อนแล้วกันอะไรมันยังไม่ใช้ spear gun เนี่ยไม่ใช้ มันไม่ใช้อ่ะมันไม่ใช้ก็ไม่ต้องเอาไปอ่ะ เพราะเราจะเอากล่องขึ้นมาทีเดียวแล้วกล่องกล่องนี้ผมบอกเลยกล่องค่อนข้างเยอะผมผมมันไม่มีคลิปให้ดูก็ตามนะแต่ part นี้ทุกคนจะได้ดูแล้วว่าเกาะนี้มันมีให้ฟาร์มเยอะแค่ไหนมีเครื่องยนต์ เก็บไปก็ได้ปะ จริงๆได้แบบเป็นกล่องมากกว่าโอ้โหออกซิเจนเพียบเลย ถังน้ำมันถังละสี อันนี้ไม่มีกล่องอ่ะเติมปึ๊บไปต่อ มีกล่องละกล่องแรกเก็บไปโอ้โหมันจะเต็มแล้วว่ะมันจะเต็มแล้วโอ้โห เก็บไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว ไปอีกกล่องหนึ่งแล้วก็ออกเลยเดี๋ยวมาค้นต่อ ไม่ยังเหลืออีกชั้นหนึ่งเนาะเราจะไม่ค้นกล่องข้างล่างเยอะกว่านี้อีกเพราะงั้นเราต้องทิ้งให้หมดเลย มีไฟฉายปะ โคมไฟมันใช้ในน้ำในไหมวะ โอเคได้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 ก็เอามาด้วยเลย ทำไมกูต้องไปผิดทางตลอดเลยวะเนี่ย มันอยู่ทางใกล้ๆนี่ใช่ไหม ไหนวะ นี่ลงมาปุ๊บเลี้ยวซ้าย ผมจำได้มันจะมีที่ไปต่อด้วยนะซึ่งมันใหญ่กว่านี้เยอะเลย สองอัน ชิวๆทุกคนเรามีออกซิเจนเยอะแต่ผมว่ามันเยอะกว่านี้อ่ะ หรือว่าเราไปไม่ได้เพราะว่ามันปิดตรงนี้ไปปะเออใช่ไหม อาจจะ เข้ามาได้ไงเนี่ยใช่ตรงนี้แหละทุกคนที่ผมว่า ดูผมจะจำไว้ว่ามันเหลือตรงไหนมั่งเนี่ยจะได้กลับมาแล้วหยิบถูกอัน เก็บไม่ได้ละ เติมออกซิเจนกัน เติมไม่ได้ต้องวางก่อน อยู่ไหนละ โคมไฟเรา เฮียไม่มีไฟละออกรวดเดียวเลยไป ขึ้นทางนี้ได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาไหนเนี่ย ไอ้เชี่ย กูมองไม่เห็นทาง มองไม่เห็นทางเลยพอทิ้งไฟไป ทางนี้ป่าวะ ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ไปไหนแล้วนี่ มันมืดสนิทเลยอะตอนเนี้ย อ๋อนี่มันกลับเข้ามาทางเดิมโอเคกูพอจะจำทิศได้ละ ถึงจำได้เลยแต่ทางไหนวะ <laughs> กูมันโอ้โหว่ายน้ำตอนกลางคืนงี้กูว่ายเห็นไหมเนี่ย ก็มืดโพดกูไม่น่าทิ้งไฟเลยว่าไฟเป็นของสำคัญจัด ออกซิเจนเราจะหมดแล้วก็ตายอยู่ในนี้ป่ะวันเนี้ย เออทางนี้แหละทางนี้แหละแล้วก็ออกทางนี้ เออเห็นทางละ เกือบตาย ค่ะเราทิ้งโคมไฟไปอันหนึ่งเนาะ จะกลับลงไปเอาดีไหมวะโคมไฟก็ของดีอยู่นะ โอ้เกือบไม่รอดกูรอดมาได้กูก็ดีใจแล้ววะ ก็ดูกล่องดีเยอะจนกูไม่มีมือว่างมีเรามีไฟอะไรอีกอันไหม ว่าผมจะไปงมเอาไฟนั้นเพราะว่ามันก็ของดีเหมือนกันนะ โอเคกูขึ้นมาได้แล้วไอ้ โอ้ ก็ดูกล่องดิแม่งเยอะจัดเลยกูบอกแค่นั้นแหละเออทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนวันนี้ก็ป่ามาได้เยอะแยะมากมายเลยนี่ไงผลประกอบการจากการที่กูเกือบตาย <laughs> เดี๋ยวกูไป save ก่อน ไม่ไหวไม่ save กูท้ออ่ะกูบอกแค่นั้นแหละ โอ้ทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการกำลังใจในการทำ part ต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมไปแล้ว